อย่างเรียนถามพระอเดกพระคุณต่อบครับพูดถึงเรื่องจิตจิตที่ลงตัวเป็นเกี่ยวกับทางลักษณะจิตในการนั่งสมาธิในการฝึกแต่ทีนี้ถ้าพูดถึงคําว่าชีวิตที่ลงตัวครับนอกจากเรื่องจิตแล้วหมายความ่าเราอย่างเช่นลาสิกขาออกไปแล้วเนี่ย ไปเจอกับโลกภายนอกเนี่ยจิตเราฝึกมาระดับหนึ่งแต่ว่าก็ต้องไปเจอสิ่งที่กระทบอยู่มันจะต้องมีเรื่องของการสัมพันธ์กับผู้อื่นการอะไรเงี้ยครับ<ช>อยากจะขอแนวทางว่าทีนี้นอกจากคําว่าจิตที่ลงตัวแล้วคาว่าชีวิตที่ลงตัวเนี่ยท่าน,นประเด็ว่าคุณมีมีเขาข้อแนะนํำยังไงบ้างควรจะเน้นที่การฝึกจิตหรือว่าควรจะฝึกปฏิบัติอย่างไรครับก็แน่แล้วว่าชีวิตมันจะลงตัวได้จิตมันต้องลงตัว<อ>ใช่ไหมถ้าจิตมันยังลงตัวไม่ได้ชีวิตมันจะลงตัวไงอะ่ะ แต่ทีนี้ว่าจิตมันจะลงตัวได้ก็ต้องปัญญาช่วยให้มันลงตัวนะถ้าปัญญาไม่พอมันลงตัวไม่ได้นะเพราะปัญญาเป็นตัวปรับตัวแก้ตัวทําให้หลุดพ้นเป็นอิสระใช่ไหมเช่นความรู้เท่าทันอะไรต่งวางใจได้ถูกต้องมาจากปัญญาในะจริงๆให้ฝึกความมีปัญญารู้เท่าทันอะไรต่างๆหล่าเนี้ยเอาละแต่ทีนี้ว่าอะไรเราอยู่ในโลกในขณะที่ เรายัางมีจิตไม่ถึงกระลงตัวปัญญาเรายัางไม่พอเนี่ยเราก็ฝึกสิครับก็ถือเป็นการฝึกไงก็เราตั้งจิตวางจิตเป็นการฝึกซะเราก็จะได้รู้สึกว่าไม่ถูกกดถูกบีเพราะว่าถ้าเราไม่วางจิตให้ถูกเราก็กระทบกระทั่งเราก็เป็นฝ่ายรับเดี๋ยวก็เจอนั่นเอาอีกแล้วมันเอาเราอีกแล้วเนี่ยเราแย่จ,จริงเจอโน่นเจอนีน่ เราก็ต้องแย่ต้องตั้งความรู้สึกว่าเราถูกกระทําอยู่เรื่อยนี่ถ้าเราตั้งจิตไว้เป็นว่าเราจะฝึกตนเราก็เริ่มก็เท่ากับมีความพร้อมที่จะเจอกับสิ่งที่กระทบก,กระทั่งทันทีเลยเท่ากับจิตมันพร้อมแหละจะฝึกปับ๊บเออมาฝึกได้มันก็ต้องเจอสิ่งกระทบสิใช่ไหมฝึกจิตนี่เราก็ต้องหาสิ่งมาฝึกเราเราจะได้ฝึกได้ยังไงก็ต้องเจอมัน พอเจอมันเราก็นึกได้ทันทีว่าเราจะได้แหละแทนที่จะถูกกระทําเราก็เริ่มเป็นผู้กระทําการที่เราเป็นผู้กระทําเนี่ยเท่ากับเราได้เปรียบขึ้นมาทันทีส่วนหนึ่งแหละเพราะนั้นเราต้องตั้งจิตไว้ก่อนว่าเราจะฝึกตัวเราก็กลายเป็นไม่เป็นผู้ตั้งรับถูกกระทําแต่เราคอยหาสิ่งที่เราจะทําเราเจอแล้วก็ตั้งจิตได้ถูกมันก็ได้ไปส่วนหนึ่งเรียกว่าท่าทีของจิตมันดี แล้วก็สุขภาพจิตก็ดีด้วยนี่ก็อยู่ที่ตอนฝึกนั่นแหละว่าเราจะมีความชํานาญในการจัดการกำมันเช่นมีโยนิสมรสิการแค่ไหนตั้งใจฝึกก็คือวางท่าทีของจิตไว้ถูกและทีนี้พอเจอจริงจะฝึกก็ต้องมีโยนิสมรสิการเป็นตัวสําคัญแต่โยนิสมรสิการมันทางานไปกับสติโยนิสมรสิการนี่มันหล่อเลี้ยงสติให้อยู่เอง ถ้าใครยังเดินโยนิสงฆราชิการอยู่สติจะอยู่สติไม่ต้องมาถูกเรียกร้องให้ทํางานเองนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าธรรมะเขาเรียกร้องกันเองเมื่อตัวหนึ่งมาและตัวอื่นก็ต้องมาด้วยเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแล้วเขามาเขาเองเราก็ใช้อโยนิสงราติการให้ดีนั้นเราจึงได้ฝึกกันว่าให้รู้จักมองสิ่งทั้งหลาย ในแบบของโยนสิสมราิการแบบต่างๆถ้าเราคอยมองไว้บ่อยๆต่อไปมันก็มีความชํานาญจิตเราตั้งรับไว้ถูกแล้วนี่เราก็เป็นผู้กระทำต่อสิ่งทั้งหลายเวลาเราใช้โยนสิสมราิการเนี่ยเราเป็นผู้กระทํานะถือไหมเราไม่ใช่เป็นผู้ถูกกระทําและอีนี้เวลาเราทุกข์เราจิตบีบคั้นเพราะเราถูกกระทําจิตไม่มีทางไปไม่มีทางเดินก็อัดอั้นบีบคั้นก็ทุกข์สิ อันนี้จิตมันจะหายทุกก็คือมันมีทางไปอ่ะจิตมันไม่อัดอั้นไม่ถูกกดดันมันมีทางไปก็หายทุกมันเดินหน้าไปได้มันเป็นอิสระทีนี้อะไรมันจะช่วยให้หายอัดอั้นติดขัดขับคล้องก็คือปัญญาเครื่องมือปัญญาก็ตัวปัจจัยสําขัญก็อยู่ในสมนสิการพอยนิโสมนสิกาภสทำงานกระบวนการสติปัญญาสัมปชัญญะมันมากันใหญ่เลย ก็ไปได้เดินหน้าไปจิตมันก็ไม่อันจิตไม่อันมันก็ไม่ต้องมาทุกข์อยู่ก็ไปได้อันนี้ก็เป็นทางหนึ่งพอจะเห็นไหมฮะและ้วแเนี่ยถึงแม้จะยังไม่ได้ลงตัวโดยแท้นะคล้ายๆว่ามันมีทางเดินไปมันก็ปรับได้สิอย่างนี้ไม่ใช่ลงตัวแท้ก็คือปรับได้หมายความว่าปัญญาของเราที่มาช่วยปรับจิตให้เข้ากับสิ่งต่างๆไปได้เพราะมันปรับได้ เหมือนกับเราปรับตัวได้มันก็เหมือนลงตัวนั่นแหละมันก็ไปข็้หมาไปเรื่อยสำคัญอย่าไปติดขัดอัดอั้น,นทุกก็คือบีบคั้นติดขัดอัดอั้นครับค้องก็ไปไม่ได้อท่านานิสโรเมรุครรมแซงนิดหนึ่งคือสติที่จะเกิดขึ้นโดยที่มียูนิสโมรสิการเหมือนเป็นอาหารหล่อเลี้ยงตรงนี้นะครับหมายความว่าสตินี้จะเกิดตอนที่ เรากําลังคิดพิจารณาใช้ยูนิโสมนสิการหรือว่าเราคิดพิจารณาแล้วแล้วเห็นเป้าหมายแล้วแล้วเรากำลังการกระทําตอนนั้นเนี่ยจะเป็นไปด้วยสติสัพพัญญะคือคือไม่ทราบว่าไอ้ตัวตัวสตินี้จะเกิดไหนว่าตอนคิดหรือว่าตอนที่กระทําแล้วต่อจากตรงนี้นะครับมันไปด้วยกันเลยเพราะว่าไอ้เจ้าโยนิโสมนสิการมันเรียกร้องสติเพราะว่าสติคืออะไรลนะ่ะไอ้สติก็คือว่า เป็นตัวดึงจิตไว้กับอารมณ์ทีนี้โยนิสมรติการมาทำงานได้มันก็คำหนึ่งพิจารณามองสิ่งนั้นๆอยู่มันจะมองได้ไงล่ะมันก็ต้องจิตต้องอยู่กับสิ่งนั้นจิตมันก็ต้องอยู่กับสิ่งที่มันจะมองจะพิจารณาอะไรเงี้ยสติมันก็ต้องอยู่สิสติมันจะไปไหนไม่มีสติจิตมันก็มองสิ่งนั้นไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็มาเองอ่ะคือมันคลอไปด้วยกันหมด เพราะว่ากระบวนการทางานของจิตนี้มันเป็นธรรมชาติองค์ประกอบต่างๆมันต้องพร้อมม่งงั้นมันไม่ทํางานอ่ะมันก็รถจะวิ่งมันก็ต้องมีล้อมีอะไรแต่อะไรทุกอย่างที่มันมาช่วยให้เดินวิ่งไปได้นะมีแต่ล้อไม่มีเพลามันก็หลุดทิล้อมันหมุนไปมันไม่มีเพลาไม่มีอะไรยึดมันก็ไอ้ล้อมันก็วิ่งจริงแต่มันไม่ไม่วิ่งอยู่กับรถถูกไหมฮะะฉะนั้นไอ้นี่มันทุกอย่างมัน เป็นเป็นองค์ประกอบอยู่ในกระบวนการเดียวกันคือชีวิตของเรานั้นแนวภิธรรมเวลาศึกษาลึกท่านจึงบอกว่าเวลาองค์ธรรมนี้อยู่นะไอ้องค์ธรรมอันนั้นอันนั้นอันนั้นมันจะอยู่ด้วยถ้าองค์ธรรมอันนี้มีอยู่แล้วไอ้เจ้าตัวนั้นเข้ามาไม่ได้อะไรเงี้ยอันนั้นก็คือการศึกษาแยกแยะวิเคราะห์ว่ากระบวนการทํางานของจิตเป็นยังไงพอจะเห็นไหมสติมาของมันไปเรื่อยๆเลย ตอนนั้นสติทํางานคือมันก็ทํางานของมันไปตามธรรมชาตินั่นเองเราก็เพียงแต่วิเคราะห์ว่าอ๋อไอตัวไหนเป็นสติไอตัวไหนเป็นอะไรก็คือไอตัวที่มันตรึงหรือจับหรือดึงจิตของเราไว้กับสิ่งนั้นสิ่งที่เรากําลังมองกําลังพิจารณากําลังนึกถึงเรื่องอะไรก็แล้วแต่นั้นะสิ่งนั้นแหละ สิ่งนั้นก็เรียกว่าอารมณ์นะสิ่งที่จิตเรามองนึกถึงพิจารณาอะไรอยู่เนี่ยทำหนึ่งอะไรอยู่ก็แล้วแต่น่ะสิ่งนั้นเรียกว่าอารมณ์ทีนี้จิตจะไปอยู่กับสิ่งนี้ได้ก็คือสติมันดึงไว้อ่ให้มันอยู่ด้วยกันที่เคยเปรียบเทียบเลยไงเหมือนกับว่าไอ้เจ้าวัวพยศจับมาแล้วก็มันก็จะวิ่งเข้าป่าไปเรื่อยเราก็เลยฝึกโดยเอาเชือกมามัด ผูกไอ้เจ้าวัวใน,นไว้กันหลักหลักก็คืออารมณ์หรือสิ่งที่เราต้องการเช่นอารมณ์กรรมฐานที่นลมหายใจเนี่ยเป็นเหมือนกับหลักหรือเสาแล้วก็ไอ้จิตของเราก็เหมือนกับวัวไอ้วัวพยศก็จะวิ่งออกไปเรื่อยไม่ยอมอยู่กับเสากันหลักก็ทําไงก็เอาเชือกมาผูกไว้เชือกมาผูกก็ใครดึงให้มันอยู่กันหลักอาการที่คอยดึงไว้ คอยจับคอยลากเข้ามาอยู่กับหลักเนนะะอเนี้คือสติเขา้าใจไหมเนี่ยไอตัวที่ดึงไว้กับหลักไม่ให้ไปเนี่ยพอจะไปก็ดึงปุ๊บกลับเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้า,าต่อไปพอมันชํานาญจิตมันอยู่ทีนี้ไม่ต้องมีเชือกดึงหละอยู่เลยอยู่กับหลักไม่ต้องมีเชือกดึงเชือกไม่ต้องทํางานดึง ตอนนี้จิตอยู่อยู่กับหลักเลยอยู่กับอารมณ์นั้นฉันอยู่กับลมหายใจโดยไม่ต้องมัวคอยดึงกันอีกตอนนี้สติก็เหมือนกับไม่ต้องมีภาระหละก็เป็นสมาธิไปตอนที่เป็นสมาธินะั้นสติอยู่ตลอดมันคลออยู่แต่ว่ามันไม่มีบทบวดร่นแรลตอนที่ยังไม่ได้สมาธิเนะี่ยจาสติทํางานหนักเลยดึงแล้วดึงอีกพอมันอยู่ตัวก็ จิตก็อยู่กับหลักอยู่กับอารมณ์นั้นสนิทไปเลยสติก็คลออยู่เฉยๆจนเหมือนกับเหมือนก็ไม่ได้ทํางานเพราะจะเห็นไหมแต่อาสงสัยอะไรไม่รู้ตอบตรงคำถามรอเปล่าเออตรงครับตรงนะอยากจะถามต่ออีกนิดหนึ่งเรื่องที่สติสติสัมปชัญญะนี่บกว่าก็จะเป็นอาหารต่อไป ให้กับให้ให้กับอินทรีสังวรน,นะ <Yeah. S 2> แล้วก็อินทรีสังวรก็จะเป็นอาหารต่อไปให้กับสุจริตสามกายสุจริตวิธีสุจริตมโนสุจริตเนี่ยครับแล้วก็จะเป็นอาหารต่อไปให้สติปฐานสี่โพชงเจ็ดแล้วก็จนถึงวิมุตเลยตรงนี้ <Yeah. S 2> แล้วทีนี้ไม่ไม่ทราบจะถามมีเห่าไปบอกว่าเราช่วงระหว่างที่เหมือนกับว่าสติสัพชัญญะ ครบสมบูรณ์แล้วจะไปเป็นอินทรีย์สังวรตรงตรงเนี้ยครับคือคือยังยังไม่ได้ยังไม่เห็นภาพในตรงจุดนี้อ่าก็อินทรีย์สังวรคืออะไรแล้วก็คือความสำรวมอ<ช>ินทรีย์ก็สักคำว่าสำรวมก็คือว่าทําให้อินทรีย์มันอยู่กับภาวะที่เป็นกุศลได้โดยที่ว่าไม่เที่ยววุ่นวายไปกับอารมณ์ที่มาล่อเรา ให้เกิดความลุ่มหลงเป็นต้นทีนี้ว่าไอตัวที่จะมาทำให้อินทรีย์ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยไม่วุ่นวายถูกล่อหลอกไปได้ก็คืออะไรก็คือสติสติมันมันมาการสัมปชัญญะที่มีความรู้ปัญญาก็เราเรียนมาแล้วเนี่ยไอสติเนี่ยมันมีมันเป็นตัวจับไว้กันหลักหลักนั้นเรารู้แล้ว เรารู้ว่าไอ้น,นี่เป็นกุศลไอ้นั่นเป็นอนกุศลได้ไม่ดีแล้วการปฏิบัติของเรามุ่งหมายอะไรเรารู้จุดหมายรู้หมดแล้วเราเนี่ยรู้อยู่แล้วปัญญาเรารู้อยู่แล้วไอ้สติมันก็เอาไอ้พวกนั้นแหละมาเป็นหลักเวลาเราไปทํางานอะไรไปดําเนินชีวิตเนี่ยเราก็ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายกันหรอเห็นโน่นดูนี่สติสติมันก็ต้องมาช่วยการใช้อินทรีย์ของเราตาหู ไม่ให้ถูกล่อถูกหลอกออกไปจากหลัก<ม>ใช่ไหมอ่าสติมันก็อา้าเธอนะอหลักของเรามีอย่างนี้รู้อยู่แล้วเนี่ยมันจับไว้เนี่ยไอ้นี่มันจะออกไปถูกโลภโทสะโมหะกามาฉันทะหรืออะไรก็แล้วแต่อารมณ์นี้มันล่อเรานี่ใช่ไหมมันเป็นตัวกระตุ้นจะล่ออ,อไปแ้วสติมันเขาก็คอยดึงมาสิ อาชั่วโมงแหละสติมันก็ดึงไว้เรียกอีกอย่างก็คือเตือนไว้เนะี่เหมือนนายประตูอ่ะนายประตูมันก็เตือนไว้อย่าให้เขวเนะี่ยไม่ให้เขวไปก็คือว่าให้การใช้อินทรีย์ของเราเนี่ยไม่ถูกล่อเล้าให้ออกไปเกิดโลภทศุศมวะแต่ให้อยู่กับสิ่งที่เป็นกุศลเช่ว่าให้เกิดปัญญาให้รู้เข้าใจอะไรต่อเลย ซึ่งมันจะไปพร้อมกับความรู้ที่เรียกว่าสัมปััญญะมันก็เป็นตัวที่เหมือนกันในแง่หนึ่งก็เหมือนกับกำกับเราไว้ไม่ออกนอกรูนอกทางท่านจึงเรียกว่าเหมือนหางเสือไงเหมือนกับเรือแล่นไปเนี่ยนะหางเสือมันก็กำกับไว้ไม่ให้เรือออกนอกทิศนอกทางสติจึงมีกรรมปุปะมาหลายอย่างเป็นเหมือนเชือกดึงอะเป็นเหมือนหางเสือมันเป็นเหมือนนายประตูบ้างนะถ้าเป็นนายประตูก็ ตรวจคนเข้าออกอ่ามันก็อินทรีย์เขาเรามอนกันอารมณ์ที่มันจะล่อเล่าให้เขวออกไปทางโลภะโทสะโมหะไอเจ้าสติมันรู้เนี่ยมันไอเจ้านี่มันจะผิดหลักไม่ถูกหลักแล้วมันก็กันไม่ให้เอารับอารมณ์นี้เข้ามาเหมือนนายประตูเรารู้หลักอยู่แล้วว่าคนยังไหนจะให้เข้าหรือไม่ให้เข้าสติมันก็เหมือนนายประตูกันแล้วก็ตรวจไว โดยสัมปชัญญะก็มาทํางานให้เวลาจะตรวจจะพิจารณาแต่สติเป็นตัวมันก็จับไว้ดึงไว้กั้นไว้ยังไว้เออไอเจ้าตัวนี้อย่าเพิ่งไปนะวางกันไอสติมันก็กั้นไว้ก่อนใช่ไหมไอสัมปชัญญะมันเป็นปัญญามันรู้มันตรวจได้อีกยังไงม,มันก็ทํางานคู่กันไปเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอินทร์สัสงวรมันทํางานได้ก็เพราะไอเจ้าสตินีญญ่แหละ ไม่ได้ทางานได้มีอินทรียสังวรได้สมเกตก็เพราะว่าสติมาทํางานถ้าไม่มีสติทํางานก็จบเพราะว่าอารมณ์ที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละตัวร้ายแหละใช่ไหมก็คือชีวิตของเราเนี่ยวันๆก็อยู่ด้วยอารมณ์สิ่งที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและไอเจ้าพวกนี้แหละที่มันจะล่อเราไปทางไหนจะเป็นกุศลหรืออกุศลใช่ไหมจะโลภตัวสะโมหะ ก็เลยว่าอินทรียสังวรก็เป็นข้อปฏิบัติที่จะมากันไม่ให้อารมณ์ล่อแล้าภายนอกมาชักจูงให้เราไปในทางแดนอกุศลทีนี้อินเสียสังวรจะดําเนินไปได้ก็ต้องอาศัยสติเนี่ย,เ,ยเอานะ อันนี้มนสงสัยอะไรพอพูดถึงเรื่องอินทรียสังวรครับก็เลยมีคําถามต่อเนื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในโลกภายนอกคือหนึ่งว่าถ้าอย่างเราฝึกปฏิบัติเนี่ยในเรื่องควบคุมอินทรียสังวรควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจที่รับเข้ามาเนี่ยนะบางครั้งเนี่ยมันมันมีผลกับมนุษยสัมพันธ์ที่เราปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นในโลกภายนอกเอมันมีผลบางทีรู้สึกมีผลทําให้เราดูเหมือนเป็นคนยึดยึดในหลักการอันนี้มากๆอย่างเช่นว่าไม่รู้ไม่รู้จักผ่อนปลนเลย บางทีในการสังสรรก็ตามเลี้ยงลูกน้องหรือเพื่อนฝูงบางทีมันดึงเราไปทางนั้นบ้างก็เลยอยากจะถามพี่เลยว่าคุณว่าจุดที่พอเหมาะพอดีเนี่ยเกี่ยวกับมนุษย์เสสัมพันธ์กับอินเซียถังวรเนี่ยมันมันอยู่ตรงไหนมีข้อแนะนำไหมครับไม่เป็นไรในกรณีนี้อินทซียสังวรมันเป็นเพียงช่วยให้เราไม่หลงแลเลิมไปคือเรารู้คือเราต้องอยู่ได้ปัญญารู้ต้องทันเนี่ยวันมีสัปชัญญาด้วยมันสติมันมากับสัปชัญญะเรารู้ว่าเวลานี้เราอยู่ในสถานการณ์ไหน แล้วเราก็ต้องดูว่าในเรื่องนี้ขอบเขตความพอดีแค่ไหนเราตระหนักไว้ก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเราจะนึกว่าเราอาจจะมีปัญหากับเรื่องนี้ได้เราก็อาจจะเตรียมใจไว้บ้างโดยใช้ปัญญาพิจารณาถ้าเห็นว่าเออในเรื่องนี้เช่นความสนุกสนานในเรื่องนี้เนี่ยขอบเขตของความพอดีที่จะไม่เกินเลยไปเนี่ยไม่เลยเถนะิดเนี่ยแค่ไหนพอเรากําหนดได้แล้วเราก็จะได้เอาสติมา สติมันก็จะมาคุมเองอินเซียสงวรก็มาในขนาดนั้นไงเข้าใจไหมฮะเราตั้งเกณฑ์ไว้ก่อนไม่ใช่ว่าเราก็ไปเอเราจะทําไงดีเราก็สมาธิไม่มีแล้วก็ยุ่งสิใช่ไหมฮะก็เรียกว่าเราตระหนักไว้ก่อนแล้วว่าแค่ไหนมันพอดีแค่ไหนมันเลยเถิดมันกลับมาช่วยทําให้เราไม่เลยเถิดเมื่อันเราก็อาจจะเลยเถิดเกินไป นี่แหละเขาอิจียสงวรมาช่วยทีนี้กันมัน,ม,นมันมองสองด้านอาการที่เราไม่แสดงออกเลยเถิดนั้นเป็นด้านหนึ่งเท่านั้นแต่สิ่งที่สําคัญเนี่ยท่านมุ่งในแง่ฝึกตนก็คือว่าก็เพื่อตัวเรานี่แหละจะได้ไม่ลุ่มหลงจะไม่ได้เสียหายจะไม่ได้ออกนอรูนอทางมนี่ถ้าเรามีหลักการอะไรของเราไว้แล้วเราก็อาศัยสติไปทํางานในตอนอิจียสงวรเนี่ย ก็คือว่าเมื่อเราเข้าไปในกิจกรรมนั้นเนี่ยเราจะต้องได้รับอารมณ์อะไรต่างๆล่อเล้าชักจูงอะไรต่างๆบางเราก็จะไม่หลงเลดิดเพลิดไปตามนั้นไม่ใช่เพียงการแสดงออกเท่านั้นนะแต่ว่าที่รับเข้ามาเนี่ยจะไม่มาเป็นตัวอิทธิพลทําให้เราเนี่ยรุ่มหลงอะไรต่างๆไปด้วยอันนี้ส่วนนี้ที่สาคัญคือไม่ให้มันมาเป็นตัวชักจูงเราให้เสีย แต่ให้เราได้ประโยชน์เมื่อเราเข้าไปอยู่ในนั้นเราก็ตระหนักนอกจากจุดมุ่งหมายไม่เกินไม่เลยแล้วน่เรายังมีว่าเออกิจกรรมนี้มีเป็นการสังสรรค์นมนุษยสสัมพันธ์ในการอยู่ร่วมกันแล้วก็อาจจะทําให้เป็นส่วนประกอบเป็นปัจจัยในการอยู่ร่วมกันที่ดีแต่ถ้าคนไม่รู้จัก มีความสัมพันธ์ที่ดีในการสนุกสนานในดีไม่ดีก็ไปทะเลาะวิวาทหรือกันด้วยซ้ำเสียหายอันนั้นจุดหมายที่แท้มันอยู่ที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีเราสนุกสนานกันเนี่ยหนึ่งเราก็ไม่ใช่มัวไปหลงและเลงสองเราต้องให้กิจกรรมเนี่ยเป็นเครื่องส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีต้องตั้งจิตเมตตาเป็นต้นในแง่พวกเราผู้อื่นเราก็ตั้งจิตเมตตาไปเลย เ,เราปรารถนาดีต่อทุกคนอยากให้ทุกคนได้ประโยชน์จากกิจกรรมนี้นะแล้วเราก็จะคุมไอ้สติมันจะบอกหมดเลยเมื่อเราตั้งหลักไปนี้แล้วนี่คือเราเตรียมหลักให้สติไอ้สติไม่ใช่อยู่เฉยๆมันจะคว้าได้หมดนะมันต้องมีหลักให้อยู่แล้วนะท่านจึงเรียกว่ามีคติให้เพื่อสติจับถ้าคนยังไม่มี อะไรให้ท่านก็เอาหาคติไปสักอันหนึ่งสติมันจะได้เอาคตินี้ไว้จับทําไมเขาจึงบอกว่าเออถ้าจะโกรธแล้วให้นับสิบก่อนนะเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้นับสิบนี่เป็นตัวอย่างของคติมันเป็นการตั้งหลักให้เพื่อให้สติมันมีที่จับพอมันเกิดเรื่องจริงๆขึ้นมา,มาใช่ไหมไอ้นมด่าเราแล้วเราจะโกรธและ สติมันก็ต้องหาที่จับดิเน่ถ้ามันเคว้งควางมันมหาที่จับยากก็เลยไม่ค่อยได้ผลทีนี้สตินี่มันได้คติไว้ก่อนแหละมันจําไปเลยนะสตินี้แปลสองอย่างหนึ่งจำสิ่งที่ควรจำได้ไม่หลงลืมสองก็ดึงจิตไว้ได้กับสิ่งที่ควรจะเป็นหลักของจิตที่ได้ประโยชน์ที่จะเกี่ยวขอ้องทีนี้ว่าหลักนี้เราได้ไปแล้ว เออก่อนจะโกรธนับสิบก่อนนะพอไปเกิดเรื่องขึ้นมาสติมันก็ได้หลักปั๊บจับได้เลยใช่ไหมไม่ต้องมวัวหที่จับเลจับปุ๊บมันก็เอามาใช้เลยขนั้นก็เลยว่าเรามีการสอนภาษิตหรืออะไรกันเป็นคติเนี่ยเพื่อจะช่วยสติพอมีคติปับ๊บไอ้สติก็มีที่จับเข้าใจนะฮะทีนี้ว่า เวลาเราจะเข้าสู่กิจกรรมเราก็พิจารณาไว้ก่อนแบบสบายๆเออกิจกรรมนี้นะเพื่อความสนุกสนานร่าเริงต้องทำให้พอดีให้เกิดคุณประโยชน์ให้เกิดโทษทั้งตัวเราและผู้อื่นตัวเราก็จะไปหมลงละเิงแล้วก็เลยเถิดหนึ่งก็ไม่หลงละเิงทำให้เสียหายในจิตใจของเราออกนอกรูนอกทางสองก็ไม่เตลดิดแสดงออกเกินไป แล้วก็ในแง่ผู้อื่นกิจกรรมนี้เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทําให้คนมีความมิตรมตรตีกันยิ่งขึ้นเออต้องให้ได้นะจุดมุ่งหมายเหล่านี้เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าสู่การปฏิบัติในนั้นเนี่ยไอ้สติมันก็จะจับเอาหลักเหล่านี้ไว้ซึ่งเป็นความมุ่งหมายในตัวใช่ไหมว่าเออหนึ่งเราไม่ตเตลิดไปไม่ถูกล่อเราชักยุงเสียหายสองเราไม่แสดงอาการเลยเถิดเกินข,ข,ข่าเขตที่พอดี สามเราช่วยหมู่คณะด้วยว่าไม่ให้เสียหายให้อยู่ในความเป็นมิมตรไมตรีเป็นเครื่องส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีมีอย่างเราไปสนุกสนานเพื่อสัมพันธ์ที่ดีกลับไปทะเลาะกันซะนี่เลยกลายเป็นศัตรูกันไปหรือทะเลาะวิวาทเกิดเรื่องเข้าคุกไปก็มีใช่ไหมแทนที่จะเป็นอย่างนั้นมันผิดแล้วไอ้สติของเราเนี่ยมาช่วยคนอื่นได้ด้วยช่วยทั้งตัวเองช่วยผู้อื่นแล้วก็คอยคุมไว้ให้มันอยู่ในขอบเขต เลยนอกจากเตือนตัวเองจเตือนผู้อื่นได้โดยอีกนะแล้วแต่เหตุการณ์ก็ดีหมดเลยพอเห็นไหมฮะเอานะไ,ได้นี่แหละอินทรียสังวรก็มีประโยชน์อา้าวมีอะไรนะไม่มีแล้วนะก็เอาเอานะ